วัดราชศรัทธาธรรมนะคะ เห็นใน TikTok มา บ่อยมากเหมือนกันที่นี่ เขาเรียกอีกชื่อนึงว่าวัดคลองขวาง เขาบอกว่า ภายนอกเป็นปูนปั้นแห่งเดียวในไทย อุโบสถ แต่พี่เพนก็เห็นมาเยอะเหมือนกันนะปูนปั้น ไม่รู้ส่วนไหนที่เป็นแห่งเดียวในไทย แต่อันนี้น่าจะแห่งเดียวในไทยจริงๆ ใบเสมา เป็นปูนปั้นแบบสวยมากอะ ไทยผสมขอมไกลๆอะเนาะ ใบเสมาสวยมาก วัดกว้างใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถเก่า วัดกว้างใหญ่มาก แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีป่าหิมพานต์เหมือนคาเฟ่เลยเนี่ย อยู่ในนี้ ในนี้เป็นป่าหิมพานต์ ทั้งหมดเนี่ย ที่แบบเป็นเหมือนคาเฟ่อะ มีร้านกาแฟอิ่มบุญด้วย แต่ในนี้ ครูป้อม ทำไมไม่เดินเข้าไปอ่ะ แล้วกำแพงวัดดูดิ สูงแบบว่าเหมือนกำแพงเมืองเลยอะ คือดูแบบนี้ไม่สูงตั้งแต่เมื่อกี้พี่เพนขับรถพี่พารู้สึกว่ารถคันนิดนึงแล้วกำแพงสูงมาก นี่กำลังจะพาเข้าไปในป่าแล้ว เปิดตั้งแต่6 โมงนะคะ มาเที่ยวกันได้ เข้ามาก็ได้ยินเสียงน้ำตก เห็นในรีวิว TikTok บ่อยมาก ห้ามลงเล่นน้ำ ร่มรื่นมากเลยอะ เนี่ยเราไปคาเฟ่อิ่มบุญซื้อกาแฟแล้วก็มานั่งเล่นได้ ไม้ที่เข้ามาปูเป็นขอนไม้ขนาดใหญ่นะ เป็นขอนไม้เก่าขนาดใหญ่ ถ่ายไปทั่วๆ เดินดูด้วยกันเลย สวยมาก มันเหมือนหมอนไม้รถไฟเลยอ่ะ เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ ไม้ที่มาปูอ่ะ เหมือนหมอนรถไฟอ่ะ นี่มีถ้ำไปฝั่งนี้อีก เราดู TikTok เขาก็ถ่ายแค่1 นาทีนะ แต่นี่พี่เพนพาเดินทั่วเลย โหอันนี้ก็คือมาที่สระขนาดใหญ่ ก็อยู่ข้างร้านกาแฟต่อ เติมบุญ เติมบุญ ต้นอะไรไม่รู้ ย้อนกลับทางเดิม อันนี้เมื่อกี้ที่ว่าเป็นถ้ำใช่ไหม แล้วก็พี่เพนจะ แต่เมื่อกี้คือเลียบกำแพงวัดมาทางนี้ แต่นี่จะไปทางนี้ น้ำตก 3-4 จุดอะ โอ้ยดอกอะไรไม่รู้สวยมาก ห้อยระย้าสีเหลือง สวยมากเลยค่ะ
มาครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผมโบกเขาขึ้นได้ไหมคะ
ขึ้นฝั่งนี้เหรอคะ
อยากขึ้นฝั่งนี้เพราะว่าด้านหลัง
เพราะว่าฝั่งนู้นเห็นปิด
กันนก กันนกแล้วเพราะว่ารอบโบสถ์เขามีตะข่ายล้อมรอบ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ มีแต่ อ๋อ แต่ว่าตะข่ายแบบใสมองไม่เห็นเลยนะ
มองถ้าไม่สังเกต
ใช่ ถ้าไม่สังเกตหนูดูไม่รู้เลย มีตะข่ายอยู่ แล้วครูป้อมไม่รู้ไปไหนแล้ว ไหว้พระก่อน โอ้ยช้างถือบาตร สุวรรณสามีชื่อด้วย ฤทธิเดช ผู้หญิงกับผู้ชาย นี่ด้านหน้าโบสถ์ เขาบอกอุโบสถเป็นลวดลายปูนปั้นแห่งเดียวในประเทศไทย แต่พี่เพนก็เคยเห็นนะ แต่ว่าไม่ใช่สีนี้ แล้วพื้นเขาบอกว่าเป็นหินแกรนิต เหมือนหินอ่อนเลยเนาะ อันนี้อยู่ที่ทางเข้า รอยพระพุทธบาท อยู่ทางเข้าด้านหน้าโบสถ์ เป็นภาพพุทธประวัติ น่าจะเป็นไม้หมอนรถไฟจริงๆแหละ นี่ร้านกาแฟอิ่มบุญ ข้างสระที่พี่เพนถ่ายมาเมื่อกี้ แล้วซื้อไปกินในป่าหิมพานต์ก็ได้ ราคาไม่แพง 20 30 40 ถูกมาก ถูกมากเลยอ่ะ กาแฟ อิ่มบุญในวัด แก้วละ20 บาท อันนี้โกโก้เย็นนะคะ ถูกมาก อร่อยด้วย ชื่ออุทยานสวนน้ำตกป่าหิมพานต์